สวัสดีค่ะ จูงงัวคือนี่จูงให้เบิ้งนี่งัวตัวนี้ไปลักกินข้าวถอกพี่น้องเอ้ยยายท้องสิพาไปเบิ้ง กินคักกินแน่ กินแล้วมันเก่าคืนบ่ได้เดี๋ยวตามมาเบิ้งพี่น้องสิพาไปเบิ้งพาจะไปอยู่หัวนาพุ่นน่ะ พาตะยางไปเบิ้งเขาว่าสิเกี่ยวเขามื้ออื่น ไปทางนี้งัวลักกินข้าวจนว่าหมดเอือดเลย ตามมาไปทาง ไปดูข้าว นี่หัวยายท้องนี่นี่จ้ะบ่แม่นอวดหรอกอยากโชว์ซื่อๆทั้งพุ่นแม่นแพ้วไก่ แพ้วไก่มันสิมากินข้าวก็เลยเฮ็ดไว้ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย หัวกำพร้า โอ้ยฟังแม่ก่อนลูกหลาทองเอ้ยอย่าเฝ้า ฟัง ให้ยับยั้งเอกไว้อย่าใจหายว่าไรสี เป็นกองข้าวน้อยจังสี แม่ยัดใส่มาลาย มึงว่ากินข้าวพี่น้อง ต้มไข่น้ำตำแก้วผัก ยากทางจังมาหัวกินด้วยนะจ๊ะ ให้ มากินสลา มา มายาย จม โอ้เสียดายจังเนาะ ลมสิเลนเข้าท้องท้องลาสิเมื่อยวิน แต่ผัวปาดปากนาตายจากภาคนี้ มีแต่กับบักลาใหญ่มา เพียนเลี้ยง เพียงพอแล้วเป็นบ่าวสาวทั้งคู่สงสารลูกกำพร้าสิหาเลี้ยงว่าจังได้ ป๊าดกินหมดตุน ว่าแล้วใน ออกจากป่างูสิกา มากินเพียงไฟหวานเหี่ยวว่าโก ยามแลง ลมยามนี่บ่ได้เลยจ้า โอ้ยเสาล้ำก้นออกเข่าขึ้นก้นพี่น้องหัวกิน แหมมันนี่ คักกินแน่เถอะเนาะ สงขาแม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เงินสิเจ้าเขาล้อรับชมแล้วจ้ามื้อนี้งัวกิน อืมกูสิว่ามันกินหญ้าเลยเหรอวะ รับชมฟังเพลงเห็นน้องดำคีรี เห็นน้องดำคีรีอย่าเฝ้าขี้ กาย อันเห็นน้องขี่ลายไปหาหัวคนเด้อ น้องดำก็ดำแต่น้องอันนั้นบักอือเด้อจ้ะ ดำบ่สิบอกอีหลี มันเงาขาวใจดำก็มี น้องดำดำดีก็พี่นำเบิ้งหากเห็นยายท้องโสดนะจ้ะ ขอจบคลิปแค่นี้จ้ะ ผัวกระต่ายอยู่กับพี่บ้าสองคนสวัสดีค่ะ